สีแดง
ถ้าสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เราหนึ่งคลิปกลับสู่แพลตินัมกันนะครับผมเป็นซีซั่นใหม่ที่ จะจัดขึ้นทุกครั้งที่มีแรงรักกัน โอเค ผมว่าเปิดไมค์พูดแบบนี้อะไรเยอะ
First blood.
ก็ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่
Double kill.
ก็ไม่ตึงเท่าไหร่อ่ะ ขี้เกียจใส่เพลงประกอบอ่ะนั่นแหละ เห็นวินฟักแล้วซื้อนี่ดีกว่า ระเบิด อืมถ้าใครงงว่าทำไมผมต้องทิ้งปืนพกซื้อครั้งที่ซื้อปืนได้ แล้วก็คือ กลัวกดโดนปุ่มสามไง นั่นแหละ เพราะมันมีประสบการณ์แบบ จะหยิบปืนแต่ดันไปหยิบ ปืนพก ไอ้นี่มันบอท จัดการก่อน
First blood.
อะไรเนี่ย
Double kill.
หัวแตก
Ace.
หัวแตก ก็ไม่ตึงเท่าไหร่อะนะน้องปูอะครับ เมื่อกี้เก็บดีเซิร์ตมาไม่ทันอะ ก็ไม่ตึงเท่าไหร่อะนะ เนี่ยคนนี้ก็ทิ้งปืนพกเหมือนกัน โดดไม่ข้ามหน้าต่างอีกแล้ว นำมาสองศูนย์ ถือว่ายังดี ถ้าได้ยินเสียงกระดาษก็ ไม่ต้องไปสนใจมันเหมือนเดิมนะ สวยเพื่อนยิงดาวไปหนึ่ง มันใช้ไอ้วอล ยกเว้นมันจะยิงมา
First blood. Triple kill.
สวย ยิงปืนขึ้นฟ้าหน่อย ชนะรัวๆอืมปืนใหม่จะเอาหรือไม่มีอ่ะ เดี๋ยวเอา เอ ดับเบิลยู ก่อนดีกว่า เอา เอ ดับเบิลยู อ่ะถนัดอยู่ เอาไว้สับ สับกับ ยู เอ็ม พี แหละ อืมถ้าใครอยากได้รอยสักอันนี้ก็ไปที่กิจกรรมแล้วก็ไปเป็นกิจกรรมเติมสองร้อยเก้าเก้านะ ส่วนถ้าใครอยากแค่ได้แค่เสื้อนี้ก็นั่นแหละเติมร้อยเพชร มีสีทองนี้แหละอัปเดตใหม่ ทีมนี้ไม่ค่อยตึง แต่เราจะประมาทไม่ได้เออ นั่นไงพูดไม่ทันขาดคำ สวย
First blood.
เพื่อนแตกไปแล้ว ว่าจะออกนอกไอวอล
ช่วยด้วย
ต้องมีใครซุ่มอยู่แน่ๆ โอเคทีนี้เราก็ไม่สามารถกลับขึ้นไปได้
Double kill.
เยี่ยมเลย
ว่าเรากลับไปทางนี้ดีกว่า โอ้ย
Double kill.
ขอโทษ
ขอให้โดนวงบีบตายก่อนเถอะ
Double kill.
อืมต้องตายวงอ่ะ มาต้องเล่นปืนถนัด ปืนถนัดอยู่ไหนอ่ะ
ขอโทษ
อันนี้น่าจะเป็น part หนึ่งน่าจะมีสาม part นะ ผมไม่แน่นอนอ่ะไม่อืมไม่ใส่ว่ามีสามไม่ใส่ว่ามีสอง
ตามมา
part ดีกว่า เพราะเราเพิ่งโกสองเองตอนนี้ ผมขี้เกียจตัดด้วยไง
ไปไปไป
อยู่ด้านบนหมดเลย โอเคสงสัยจะไม่ได้อยู่ด้านบนหมด เพื่อนเหรอ
First blood.
เพื่อนเจ็บเหรอเนี่ยโอ้ย เจ็บหนักเจ็บหนัก เจ็บหนักแบบใกล้ตายสุดๆ แล้วมันลงไปไหนวะเนี่ย มันไม่ยอมรับชะตากรรมของการที่โดนฉันคิว จริงๆหนูจะไปฟาร์มบล็อกพิษนะ อืม <coughs> อ้าวไอ้แรกชื่อนี้หายไปไหน จบแล้วมั้ง ป่ะ อีกตาขอตึงๆ เดี๋ยวมันจะมี จริงๆนี่น่าจะเป็นกับไดมอนด์นะ ปืนมีอะไรบ้าง <coughs> รู้สึกว่าตัวเองเสียงแหบๆแฮะอย่างนี้ โอเคเจอเจอเหมือนเดิมเลย หรือว่าจะตึงกับไอ้เมื่อกี้ จะเป็นไดมอนด์หรือเปล่า ถ้าไดมอนด์ไม่รู้จะสู้ไหวไหม ดูท่าตีก่อน ยี่สิบแปดแรงตีก็เยอะ อ้าว เฮ้ยเกินเกินเกิน โอ้โห ไอ้นี่ไดมอนด์แน่เลย
First blood.
ช่วยด้วย
Double kill.
ไอ้นี่ไดมอนด์แน่เลยว่ะ อ่า อูซี่ กว่า
อยู่รวมกันไว้ ตามมา
ไม่มีใครที่จะตามมาเลย คนระดับไดมอนด์ โอ้ รถ ผมว่านะ ยังไงก็รถอะ ไม่รู้ โกมันเป็นแรงเริ่มต้นอยู่หรือเปล่า อือหือมัน เล่นหน้าเล่นหลัง
ช่วยด้วย
อ๋อ
First blood.
อ้าว โอ้ยแพ้แน่เลย โอ้ย เจอไดมอนด์ทำไมเนี่ย โอ้ย ไม่อยากจะเชื่อ ใช้ปืนระดับนักแข่งก็สู้สเปซไม่ได้ เชื่อไหม ต้องเชื่อสิ <coughs> ใช้ปืนระดับนักแข่งก็สู้สเปซไม่ได้อะ เข้าใจว่า จี เอ็ม จะปั้นสเปซนะ แต่ ไอเรื่อง nerf ซองควงไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ รู้แค่ว่า ปืนระดับนักแข่งสู้สเปซไม่ได้ เชื่อเถอะผมเคยลองมาแล้ว
First blood.
นั่นตายแน่เลย มันอยู่ ศพเพื่อนไม่มีของสำคัญ แต่โอ้โหดูเลือดเพื่อนดิครับ เพื่อนตายแน่ โอ้ ทำไมตาที่แล้วไม่ตึงอ่ะ จีเอ็ม สับสไนก็ไม่ได้ งั้นใช้สเปซ
ฉันอยากได้ปืน
สเปซแปด แล้วก็อูซี่
อยู่รวมกันไว้
เดี๋ยวผมต้องเปิดใหม่ละ ผมต้องลุยเดี่ยวแล้วอันเนี้ย เข้าใจว่าอยากเป็น
First blood.
เอ็มวี พี แต่
ฉันอยากได้ปืน
ต้องมันอยู่ไหน มันอยู่ไหน เฮ้ยเวอร์เวอร์ไปแล้ว ทำไมต้องเจอตุงด้วยครับเนี่ยใครเห็นตัวชื่ออื่นก็ โอ้ตามไป บ๊ายบาย